ลงมาแล้วเฮ้ยตี๋หิ้วโฟกัสรถกูเป็นบ้านรถกูคือบ้านรถกูคือบ้าน
พี่ต่อยระวัง
จะลงรถนะโอเคปะกูจะลงกูลงแล้วนะ
มึงอะแพ้มันลงมาลงมา
แพ้อะไรบอลอะไรลงมาเล่นลงมาเร็ว ลงมาเล่นอะไร ลงมาเร็วเฮ้ยตี๋หิ้วโฟกัสรถกูเป็นบ้านรถกูคือบ้านรถกูคือบ้าน
พี่ต่อยระวัง
มึงหาปืนให้เจอดิ
บ่นเหี้ยอะไร
บ่นนี่อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรสัตว์
มึงหาปืนให้เจอดิ
หาปืนหาปืน
ปืนเหี้ยอะไร
อะไรบ่นเหี้ยอะไรล่ะสัตว์ บ่นเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยกบกูเพื่อนหน่อย
กูตาย
เพื่อนตาย
เฮ้ยเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะไอ้สัตว์ <laughs> กูมีกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ย
เล่นตรงนี้หน่อย เล่นแล้วก็หนี
เฮียอะไรเฮียโล้น แพ้เฮียอะไรมึงเฮียโล้น แพ้เฮียอะไร แพ้เฮียอะไรเฮียโล้น
เหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยว
เสี่ยวเฮียอะไรมึงอะเสี่ยว นี่ไงนี่ไงตัวกูแทงตัวกูแทงเจ็บไหม เฮีย
แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรปะ
ไอ้เฮีย เฮียโล้นมึงตอบได้ไหม
เฮ้ยตายอุ้มศพให้ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ตีแม่งโคตรฮาเลยสัตว์ กูจะรั่ว กูตลกชิบหายเลยแกกูได้แบบ
รีบไปตู้รีบไปตู้อุ้มศพเขารีบไปตู้อุ้มศพเขารีบไปตู้
ขึ้นรถพี่คิด